ก็สมาชิก ก็จะมีทั้งหมด 5 รูปคนนะครับ สำหรับตัวกับผมนะครับ ก็เป็นครูจสป บาลี วัดสว่างสามัคคีเขต 8 อุดรธานีครับ ชื่อพระอาจารย์มหาพงษ์หิรัณย์ ปุญญกาโมครับ
ผมพระมหาประยงค์ อคคปญฺโญ ครูสอนปริยัติธรรมแผนกสามัญ วัดศรีมลาโกเขต 10ครับ
ครับกับผมพระมหาสุรศักดิ์ สุวณฺณกาโยนะครับ ครูบาลี โรงเรียนวัดศรีสระแก้ววิทยาเขต 7ครับ
ครับผมนายบุญทัย นนสีลาด ครูโรงเรียนวาปีคณานุสรณ์วิทยา อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเขต 10ครับ
นมัสการทุกรูปครับกับผมนายยุทธพิชัยบัวหอมนะครับ จาก <coughs> ท่าสว่างวิทยาบุรีรัมย์ครับผม
ครับเชิญเลยครับอาจารย์ นี่กลุ่มเท่าไหร่นะครับอาจารย์
กลุ่ม2ครับ
กดลูกศรข้างแป้นก็ได้ครับเลื่อนไป
กด back กลับก่อน กดเอา back กลับ เอากด back กลับ กด back กลับก่อน นี่ โดยเขามาตรง
อ้าวมันไม่กลับอาจารย์ แก้ปัญหา
เดี๋ยว สูงใหญ่เลยดิ
กลุ่ม2
สองนะครับ
อันนี้ใบงาน ข้างบนครับข้างบน เอ้าหายไปไหน
กลุ่มสองส่งแต่ใบงาน
ไม่
ในไลน์แบบส่งมา
โดนบริโหลด
ส่งในไลน์อย่างเดียว
ก็ส่งก็เปิดดูอยู่นะครับ
เรียนไป
กดในไลน์นั่นแหละ
มันก็เป็น17ไปมาแก้
อันนี้ครับอันนี้ โซ่สังเกตมาก็ได้ไงครับ
เออมันอภิชามือ
ครับ อันนี้ก็ได้ครับ
ตรงเนาะ
ครับตรงครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ทุกรูปนะครับแล้วก็ขอสวัสดีครูบาลีทุกท่านนะครับ นี่ก็เป็นของกลุ่ม2นะครับในเรื่องของ การจัด แผนการสอนนะครับในหมวดที่ จตุกะหมวด4นะครับซึ่งในหมวดนี้มีอยู่ทั้งหมด14ชั่วโมงนะครับ ผมนับดูแล้วมีหลักธรรมอยู่15หมวดก็เลย จัด หมวดละชั่วโมงนะครับก็จะมีหมวดที่เหลือก็ รวมสองหลักธรรมนะครับเพราะนั้น เลื่อนยังไงครับนี่ อ๋อ
ว่า
เอาโอเคครับครับ
เลื่อนเมาหมุนเมาเลย
สอนแต่กระดาษครับ นะครับแล้วของกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาและศาสนาและวัฒนธรรมนะครับของ หน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับที่มาดูมาตรฐานที่1นะครับในมาตรฐานการเรียนรู้ก็ตัวชี้วัดนะครับซึ่ง ตามที่พระอาจารย์บอกจะเป็นส 1.1 ทับม.1/3 นะครับ ตัวนี้นะครับรู้และเข้าใจหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาในธรรมวิภาคจตุกะหมวด4นะครับก็ สาระสำคัญนะครับ ศึกษาความสำคัญของหลักธรรมทางพุทธศาสนาในเรื่อง ในจตุกะหมวด4นะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับรู้หลักธรรมตามพระพุทธศาสนา ในส่วนของหน่วยนี้ก็จะ หน่วยนี้จะเรียนเรื่องของอริยสัจ4นะครับ ซึ่ง
สาระสำคัญน่าจะขยายความ สักตามที่พระอาจารย์บอกแล้วก็
4-5 บรรทัด
4-5 บรรทัด
ตรงไหนครับตรง
จตุกะหมวด 4ครับมันคืออะไรบ้างมีกี่อันแต่ละอัน
ข้อ 2
อ๋อ
มีความหมายอย่างไรอะไรประมาณนี้ครับ
ขยาย
อ๋อ
เพราะว่าเวลาเขามาดูเนี่ยหรือคนอื่นมาดูแผนเราเนี่ย
ในนี้เลยครับ
เขาจะได้รู้ว่าเนื้อหาแต่ละหัวธรรมเนี่ยจะเอาอะไรไปอธิบายก่อนอะไรเงี้ย
อ๋อ
นึกถึงคนที่เขาไม่ได้มีความรู้บาลีอะไรลักษณะนี้นะมาตรวจเราอะไร
อ๋อครับครับครับ ก็เข้าในหลักใหญ่แล้วก็ตีลงเป็นย่อยใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับเรามาย่อยหน่อยให้คนเขาดูจะได้รู้
อ๋อครับครับครับ
จตุกะหมวด
คิดรวบยอดนะครับ
อ๋อ
ถ้าคน
แล้วก็ขยายความ
อะไรนะอาจารย์
ที่เขาบ่รู้
ใช่ครับจริงๆเราก็แปลได้ใช่ไหมเราก็อธิบายเพิ่มเฉยๆ
จตุกะหมวดสี่เขาถ้าเขาไปดูเขาก็จะรู้ว่า
ครับ
ครับครับ
จตุกะแล้วในจตุกะ
สาระการเรียนรู้
ต่อไปนะครับสาระการเรียนรู้นะครับเป็นสาระที่1ของพระพุทธศาสนานะครับมาตรฐาน
เขาก็มี มีสี่สี่
ส 1.1 นะครับรู้
คติสี่
และเข้าใจประวัติความสำคัญนะครับศาสดาหลักธรรมของพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่นนะครับ มีศรัทธาที่มั่นคงยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักธรรมเพื่ออยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะครับนี่ก็สาระทั่วไปนะครับของ ของสังคมนะครับ ส่วนสมรรถนะสำคัญนะครับตามในส่วนของแผนการเรียนรู้ส่วนนี้ที่
เพิ่นบ่ได้ให้หลายวิชา
ต้องการก็คือในเรื่องความสามารถในการสื่อสารนะครับว่า
มันก็ต้องอธิบาย
นะครับ ความสามารถในการคิดความสามารถในการแก้ปัญหา
อริยสัจสี่คืออะไร
ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีของนักเรียนนะครับซึ่งในจุดนี้ก็อาจจะอยู่ในแผนนี้หมดนะครับ
มันเอาเบิดเลย
ส่วนคุณลักษณะพึงประสงค์ที่พระอาจารย์บอกว่าให้เปลี่ยนก็อันนี้ก็
เอาไป
เดี๋ยวไปเปลี่ยนนะครับก็ผิดตรงนี้นะครับ อาจารย์ได้จัดตามของหลักสูตรปริยัติใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ส่วนตัวนี้ก็กลุ่มเดี๋ยวไปเปลี่ยนเอาลบออกนะครับ เพราะนั้นก็ผ่านเลยนะครับตรงนี้นะครับ
ไปแก้แบบฟอร์มเราไปส่งเขาใหม่
กระบวนการจากการเรียนรู้นะครับเอาลืมไม่โทรครับ คิดว่ามันมีแล้วกันนะครับ อย่าคิดว่ามันไม่มีนะครับมันมีครับ
ไปแก้แล้วส่งกลับมาให้ผมใหม่ด้วยนะครับ
ได้ครับ นะครับขั้นกระตุ้นความสนใจนะครับก็ปัญหาเรื่องของคำถามที่เกริ่นนะว่า หลักของการเรียนนะครับ เคยพบปัญหาใดในชีวิตนะครับ สอบถามปัญหาต่างๆในเรื่องที่เราจะ เข้าสู่ในการเรียนรู้นี้นะครับแล้วก็ ปัญหานะครับที่เกิดนะครับ
ผมถามนะว่า
มาจากสาเหตุใดนะครับ
ถ้าครูเราไปทำแต่แผน
จากนั้นก็ครู
หลายชั่วโมง
เชื่อมโยง
จะเอาไว้ทำ
คำตอบให้นักเรียนเห็นความจริงนะครับของปัญหา
แม่นบ่
ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วนำไปสู่การแก้ปัญหาในซึ่งในทางพุทธศาสนาก็คือ
หลายวิชาเลยครับของครูคนหนึ่งสอนหลายวิชาเลยครับ
การแสวงหาทางอริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐ เพื่อนำเข้าสู่การเข้าสู่บทเรียนนะครับจากนั้นก็ ทีนี้นะครับหลังจากเมื่อเราแจกใบงานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถ้าเป็นแผนแบบ
ซึ่งใบงานก็ที่เห็นตอนชุดแรกนะครับก็
รายปี รายภาค แต่ว่า
จะเป็นทั้งใบงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ
เป็นเล่มไปเลย แต่ว่า
ความรู้แล้วก็ความเข้าใจนะครับจะมีใบงานตอนนี้ก็จะแจก
เก็บข้อมูล
คนละ 2แผ่นนะครับเรื่องเดียวกันจะแจก2แผ่นเลยนะครับ ทีนี้ให้ครูอธิบายนะครับ เรื่องหลักธรรมอริยสัจสี่ซึ่งประกอบด้วยทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรคนะครับอันนี้ก็ ผ่านไปอย่างเร็วนะครับพระคุณเจ้าทุกท่านก็ นี่ก็รู้นะครับเนาะนะครับ
สมุทัยคืออะไรครับอาจารย์เอาหยอกหยอกครับ
เอาพระคุณเจ้าแล้ว
เดี๋ยว
พระคุณเจ้านะครับ นะ ทีนี้ก็ให้ครูนะครับสังเกตปัญหาในชีวิตของนักเรียนตนเองนะครับก็คือนักเรียนแต่ละคนมีปัญหาในเรื่องใดนะครับ คิดว่า วันนี้พ่อแม่ใช้ล้างจานบ่อยๆก็แล้วแต่สามปัญหานะครับอาจจะเป็นปัญหาเรื่อง ในบ้านหรือว่าการเรียนการใช้ชีวิตการเงินหรือในเพื่อนฝูงก็ได้นะครับ ในกระดาษไอ้ ใบงานแผ่นที่2นะครับแล้วก็ ในส่วนของใบงานตอนนี้นะครับก็ จากนั้นเมื่อครบกันหมดแล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับ จับคู่แล้วก็ ส่วนที่สองที่เขียนปัญหาให้ เหมือนกับว่าแชร์ปัญหาซึ่งกันและกันว่าบางที ครูก็บางทีก็อาจจะได้ช่วยไม่ได้มากบางทีก็เพื่อนอาจจะเข้าใจ เพื่อนด้วยกันมากกว่าครู ในส่วนตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เมื่อครบกำหนดไปแล้วก็นะครับให้นักเรียน ส่งงานแล้วก็กลับที่นั่งตนเองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วจากนั้นก็รวบรวมในงานเพื่อ ประเมินนะครับ ส่วนในเรื่องของการวัดผลประเมินผลนะครับ อันนี้ก็ลอกมาทั้งดุนนะครับ เปลี่ยนเอาตรงนี้ที่เดียวครับนี่อริยสัจสี่ครับ
ครับ
นอกนั้นเป็นของพระอาจารย์ทั้งหมดนะครับ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับแล้วค่อยไปแก้ครับอาจารย์
ครับผม ความสามารถในการเรียนรู้นะครับ เข้าใจในหลักอริยสัจสี่นะครับ โดยใช้เครื่องมือก็คือ แบบทดสอบกับใบงานที่แจกนักเรียนไปนะครับ เกณฑ์การประเมินก็ตามนี้นะครับ ส่วนความสามารถรายบุคคลนะครับ ทักษะการปฏิบัติกิจกรรมของนักเรียนที่ ร่วมกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับ สมรรถนะตามหลักสูตรที่กำหนดนะ ซึ่งหลักสูตรสมรรถนะตามหลักสูตรที่กำหนดก็ส่วนตัวนี้ก็
เขาจะเอาแบบนี้
ตรงนี้นะครับ5อย่างนะครับ
มันแตกต่าง
แล้วก็แบบประเมินรายบุคคลนะครับ ก็ดูว่าในนักเรียนชั้นที่เราสอนนั้นนะครับ ก็จะมีก็แตกต่างนะครับ หลักปัจเจกบุคคลบางคนก็
ตัว ชัดเจนคือตัวชี้วัด
อัธยาศัยดีบางคนก็ดื้อซนนิดนึงก็แล้วแต่นะครับ
ตัววัดและประเมินผล
ตัวนี้ก็
ชัดเจน
รายบุคคลไปเลยส่วน คะแนนก็เท่าเดิมนะครับ อันดับที่3นะครับทัศนคติรายบุคคลนะครับ ก็ตามคุณลักษณะพึงประสงค์นะครับ ก็ใช้แบบ ประเมินการสังเกตนะครับ แบบสอบถาม ใบเช็คชื่อนะใบเช็คชื่อก็ จะมาจากแบบประเมินตัวนี้แหละนะครับ ที่เพราะ ประเมินการสังเกตก็ต้องมีชื่อติดอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่มีชื่อติดก็ไม่รู้จะประเมินใครนะครับ ต่อไปนะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็ใบสะท้อนความคิดก็คือใบงานนะครับ ใบความรู้ที่ให้นักเรียนไปนะครับ สุดท้ายก็บันทึกหลังการจัดการเรียนรู้ก็มีผลการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนปัญหาที่พบนะครับ ว่า ช่วงที่เรียนสอนนั้นเด็กนักเรียนเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ ข้อเสนอแนะและแนวทางในการแก้ปัญหา นะครับ เสร็จแล้วครับ
ครับ ครับขอบคุณมากสำหรับกลุ่มที่
2ครับ
2นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต
เพิ่มเติม
เพิ่มเติม หลังจากที่เราเห็นการ จัดกระบวนการเรียนรู้นะครับ หลายๆกลุ่มนะผ่านมากี่กลุ่มนะครับ
ห้า
4-5 กลุ่มเนาะ กระบวนการจัดการเรียนรู้
สี่กลุ่ม
ฉะนั้นมันจึงเป็นโจทย์ให้กับครูบาลีพวกเรานะครับ ซึ่ง ที่อื่นเขา กว่าจะ เรียนจบกว่าจะนั่นโอ้เขาต้องไปเรียนจากโครงสร้างหลักสูตรแกนกลางนะครับ โครงสร้างหลักสูตรต้องไปดูโครงสร้างหลักสูตรพระปริยัติต้องไปดู บริบทต้องไปดูตัวชี้วัดต้องไปดู ผลการเรียนรู้ต้องไปเรียนพวกโครงสร้างตั้งแต่นั้นมาก่อนแล้วค่อยจะเข้าสู่กระบวนการเขียนแผน แต่พวกเราใช้เวลาเพียงแค่2 คืนได้แผนเลย <laughs> สุดยอดกว่าอีกนะครับ ฉะนั้นกระบวนการจัดการเรียนรู้เนี่ยผมจึงอยากเน้นย้ำว่า ให้ไปศึกษาหรือดูจาก คน ครูคนอื่นนะ กลุ่มสาระอื่นนะสังคมก็ได้ภาษาไทยก็ได้หรือตัวอย่างที่อย่างว่าล่ะจากอจท.ที่เขามีให้ฟรีนะ เขาจะมีกระบวนการจัดการเรียนรู้ เพื่อดีไซน์ในการเรียนรู้ของพวกเราให้มันน่าสนใจนะครับเพื่อน่าสนใจมากขึ้นเพราะว่าอย่างที่รู้ว่า เรียนบาลีของเราเป็นยาขมนะครับฉะนั้นการดีไซน์การจัดการเรียนรู้ยังไงจะให้มันสอดแทรกความสนุกสอดแทรกความ รื่นเริงหรือสอดแทรกเกมหรือกิจกรรมใบ้คำอะไรที่เขามีเกมบัตรคำเกมทายปัญหาเกมทายคำหรือเกมจากอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆเราสามารถแทรกในกระบวนการจัดการเรียนรู้ได้ นะครับ อันเนี้ย ก็ ต้องอาศัยว่าไปดูหลายๆแผนนะครับดูหลายๆแผนเพราะว่าในวันข้างหน้า ทุกรูปทุกท่านจะต้องได้ มีแผนเป็นของตนเองนะครับซึ่ง ใน แพลตเล็ตที่เราเอาลงเนี่ย ก็หลายท่านก็ได้ ย้อนไปดูของตัวเองได้นะครับส่วนที่ได้รับการวิพากษ์ไปนะครับจากพระอาจารย์ สุภชัยก็แก้ไขแล้วก็อัปโหลดใหม่ก็ได้ครับผมโดยเฉพาะไอเนี่ย การวัดประเมินผลเนาะตัวบ่งชี้ก็ต้องเขียนให้ไปชัดเจนไว้เลยว่า รู้หลักธรรม อริยสัจข้อนั้นข้อนี้ ชัดเจนไปเลยนะครับส่วนเครื่องมือก็คือแบบทดสอบแหละ ส่วนทักษะก็ทักษะทำให้เกิดสมรรถนะด้านไหน ถ้าเกิดทั้ง6ทั้ง5ด้านก็ต้องเขียนทั้ง5ด้านลงในนี้นะครับ ทำให้เกิดด้านการสื่อสาร คือสามเณร
สามารถ
ไปสอนเทศบรรยายเรื่อง
พูด อ่า ใช่
ทุกเชื่อมโยงกับ อะไรสมุทัย
ใช่
นิโรธมรรค
ต้องเขียน
เนี่ยมันก็ต้องเขียนว่าสมรรถนะด้านการสื่อสารสมรรถนะด้านการคิดวิเคราะห์ของเด็ก
ผม
เราต้องอธิบายให้ชัดเจนฉะนั้น
ที่เราครูบาลี
ถ้าใครตอบทั้ง5สมรรถนะแสดงว่าต้องเอา 5 สมรรถนะมาลงในตัวบ่งชี้ด้วย
เขียนแผนของบาลีเนาะ ตาม
แต่ถ้ามี2สมรรถนะก็เอาแค่2เพราะว่าอย่างที่ว่าละแผนหนึ่งกี่ชั่วโมงนี่ 1 ชั่วโมง น้อยไปนะครับ1 ชั่วโมงเนี่ยไม่สามารถตอบสมรรถนะได้ทั้ง5หรอก
ก็สองเต็มที่
นะ
สองเหลือๆแล้ว
ไม่หรอกใส่ถ้าใส่ทั้งหามันว่าล่ะเขามาประเมินมันก็มัดตัวห้องซื้อ <laughs> ที่เราจะต้องไปหาโจทย์มาตอบสมรรถนะ
ท่านอาจารย์ขออนุญาตครับ
ครับ
ในฐานะที่เป็นครูบาลีนี่อยากจะเห็นแผนที่เป็นแผนของบาลีโดยตรงเลย
ครับผม
มีไหมครับ
อยู่ในกระบวนการ
มีอยู่ครับผมลง
เนี่ย
มีครับมี
ในกลุ่มสามผมลงไว้อยู่ครับ
อ๋อ
ครับ
ผมลงมาอยู่ฮะ
ซึ่ง
กับลงเมื่อกี้เนี่ย
อยาก
อ๋อ
เดี๋ยวห้องน้ำ
พระอาจารย์กลุ่ม3เพิ่นใจดีเพิ่นเอาลงไว้ในแพดเล็ต
อ๋อครับ
กลุ่ม 3หรอก
ทุกแผนเลยใช่ไหมอาจารย์ อ่า
อันสุดท้าย
คุณนะ เลื่อนไปบาลีอาขยาน แผนอาขยาน นะครับ อ่ะต่อไปก็กลุ่มไหนครับจะมานำเสนอต่อครับ
สี่ครับเนี่ย
ครับ ซึ่ง แพดเล็ตตัวนี้อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับสามารถเข้าได้ตลอดนะครับหรือ save ไว้ที่ เซฟไว้ที่เบราว์เซอร์นะครับ save ไว้เลยนะครับจะได้เข้ามาดูได้ตลอดนะครับเพราะว่าทุกท่านทุกกลุ่มนำมาแชร์กันแล้วนะครับขอกราบนิมนต์กลุ่มต่อไปเลยครับ